พอแล้วพอแล้ว
เหนื่อย
เชิญพี่เต๋า
เดี๋ยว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 นี่เหงื่อไหลใครย้อยกันช่างหน้าช่างผมไปไหนกันหมดมาซับหน่อยเร็วเร็วช่างกระทงกระเทยน่ะว่างงานกันจังเลยอ่ะ
หยุดหยุดคำว่ากระเทย
เพราะว่า
ตอนนี้กระเทยจะครองเมือง
ยังไงเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
สิ
ทธิเท่าเทียมกัน
อ่ะแล้วแก้มไปไหนแก้ม
แป๊บเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้กระเทยหรือควาย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาเลย
เมื่อกี้นี่เขาเต้นกันเป็นบ้านเป็นหลังเออดนตรีมาดนตรีมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอวมาเอวมาเอว
เอวได้
เอว
โอ้โห
เฮ้ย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 
โทษโทษโทษนะได้ข่าวว่านอกจากเป็นกระเทยแล้วเป็นกะอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นอะไรฮะ
กระบือ
ไอ้ว่าน้อง
ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรฮะไม่มา
เอาไม้ไม้อยู่ไหน
มาอยู่นี่จ้ะมาอยู่นี่มาอยู่นี่
ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรนี้
ไม่เสียงเล็กมากโทษนะคะเจ็บไข่ไหมคะเราตอนบีบเสียง
อะไรนะ
ถ้าเสียงอย่างนี้ต้องคุยกับพี่จันนะคะ ว่าไงคะ น้องเจนนี่เหรอคะ
ชื่ออะไรนะ
น้องอายุเท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนชื่ออะไรก็ปวดขี้เหรอคะ
เจนนี่
อะไรนะคุยด้วยหน่อยค่ะ
นี่พี่ถามนิดนึงนะกระเทยหลายคนชอบบีบเสียงเราไม่ได้ว่าพี่เจินหรือว่าพี่โจโจ้นะฮะพี่ถามอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเรากำลังตกเรืออยู่ในคลองแสนแสบตกน้ำไปในคลองแสนแสบ
สมมติสมมติ
แล้วเราจะต้องตะโกนให้คนทั้งฝั่งเนี่ยช่วยเราเนี่ย
สมมติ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 มึงตกมึงตกไปแล้วมึงตกตกไปเลยมึงตกมึงทำท่าตกสิมึงตกมึงตกมึงจะผิดมึงตกตก
ตกตก
แล้วก็ไอ้คนเรียกเรียกบีบเสียงให้คนมาช่วยเหลือลองพูด
เออ
อย่างเงี้ยเร็วๆหนึ่งสองสาม
ไม่
ตาย
แล้วถ้าเกิดเป็นเสียงผู้ชายจริงๆเวลาคุยกับพ่อกับแม่พูดยังไง
โอ้ยช่วยด้วย
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะอีนี่อีนี่ไหวละตอนมึงเกิดมาเป็นตัวหรือเป็นไข่
สวนกันเกิดล้าวเดียวกับมึง คุณผู้ชมครับคือที่ที่พี่เต๋าถามนี่ประเด็นเลยนะฮะคือจะบอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวฮะว่าเสียงคุณจะไม่เพราะไม่ต้องกลัวว่าเสียงคุณจะต้องสวยต้องหล่อนะฮะคุณขอให้มีความมั่นใจฮะแล้วคุณสมัครมาประชันกับเราเรามีโอกาสให้คุณนั่นก็คือในช่วงของดาวประชัน
เฮ้
นะฮะนักกิตติสารอยู่กับเรา ดวงจันทร์สุวรรณี เชิญจันทร์บุญสูงเนิน กล้วยทองไหทอง นะฮะน้องจ้า
น้องเอ็ม
อ่านะฮะ
อย่าให้ตกรอบไปดิ
อ่า
แม่ถ้าเป็นเสียงผู้ชายล่ะ
พี่ อันน้องเอ็มนี่ก็เป็นศิลปินที่ออกมาอัลบั้มชุดใหม่ไงนะฮะแล้วก็มีฝั่งนู้นมีใครบ้างฮะ
อันนี้รุ่นใหม่เลยนี่ยังเลยยังใหม่เลย
อ๋อนี่เหรอคะนี่ยังเลยใช่ไหมคะ
นี่ยังเลย
รุ่นแรกแย้ม
รุ่นหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
ยังอยู่อยู่
เฮ้ยรุ่นเดียวกันรุ่นเดียว
เดี๋ยว
รุ่นหนุ่มเหลือน้อย
ค่ะ
นี่นี่ชักเกียดปากไอ้นี่แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็มันมันมันเป็นเคสนะพ่อ
เออ
ยังอยู่ทำไม
เออ
เน็กใหม่ยังแต่ก็มียัง
ยัง generation
ไม่ใช่เอ็งบอกยังอยู่นะโอเคแล้วมึงจะมาทำไม
เอาก็อยู่ทำไมอยู่เพื่อทำอะไร
เออ
คุณพ่อมีอะไรดีก็ถึงว่าอยู่ทำไมคุณพ่อเนี่ยอยู่ทำไม
กูก็ยังงงอยู่เอ็งเอาแค่คุณพ่อยังอยู่กูดีใจอะอยู่ทำไมทำไมกูลบโลกไป
ไม่ได้ลบพอพ่อมีของดีเยอะพ่อเลยต้องอยู่แต่พ่อก็อยู่ตั้งนานแล้วพ่อจะอยู่อีกทำไม
ไม่ใช่คำแรกอะดีแต่ทำไมเนี่ย question mark มึงไม่ต้องได้ไหมโยโอ้โหกูเครียดเลย
นอกจากเมื่อกี้เราแนะนำนะฮะน้องห้าท่านที่ออกมาเมื่อกี้นี้ฮะตรงนี้นะฮะคือช่วงดาวประชันฮะเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ไม่ใช่ว่าเห็นเด็กนักเรียนแล้วจะมาแต่แบบเด็กนักเรียนนะฮะรุ่นใหญ่ก็มาได้นะฮะรุ่นป้ารุ่นน้ารุ่นตารุ่นยายมาได้เลย
รุ่นพ่อ
มาแต่อีกช่วงที่เราถือว่าเป็นเป็นจุดที่เราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนก็คือแดนประชันวันนี้เนี่ยหางเครื่องเยอะไหมตะไม
หางเครื่องโอ้โหเมื่อกี้เดินขึ้นมาชนชนผมหัวบุบเลย
อ่าอะไรฮะ
ก็ไอ้พวกเนี้ยมันเยอะไง
อ๋อ
ออกจากวิฟ้าโอ้โหมันเยอะไง
นั่น
นับไม่ถ้วน
ลูกทุ่งกับหางเครื่องเนี่ยเป็นของคู่กัน
มันมี
หางเครื่องแดนเซอร์ทุกรุ่นเลยนะฮะครับอา
หางเครื่องหัวเครื่องท้ายเครื่อง
เดี๋ยวหางเครื่องนี่มันโทษนะอาทำไมเขาเรียกหางเครื่องใครรู้มั่ง
อ่าสมัยก่อนเขาเรียกหางเครื่อง
อ่า
มาตอนหลังนี่เขาเรียกว่าแดนเซอร์
หางเครื่องนี่มันเริ่มยุคไหนฮะใครใครที่เป็นคนเอาหางเครื่องเข้ามาในลูกทุ่งเยอะที่สุด
อ๋อยุคยุคแรกเลยหางเครื่องเพราะชายทองก็เป็นหางเครื่องเหมือนกัน
เฮ้ย
พอตอนหลังมาเป็นหัวเครื่อง
อาเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อน
เป็นแดนเซอร์
เฮ้ยจริงมาก
จริง
ไหนตอนนี้เขาเต้นท่าไหนกันเอาขอดูหน่อยฮะปรบมือหน่อยอ่า ทำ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 บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำลำแบบไหนผมเองแล้วก็ไม่เข้าใจผมเองแล้วก็ไม่เข้าใจ
สงสารหน่อยสงสารหน่อย
น่าจะมืด
ตอนนี้บ้านเด้าเสีย
อ่ะโอเค